นี่ข้าวในถุงเนี่ย
เอาให้หนูนากิน
เอาไปรวมกันในคลิปเผื่อผิดพลาดบ้าง
ให้หนูนากิน
กินไม่เป็นไร
ข้าวแซ่บๆข้าวร้อนๆมาเด้อมาเด้อกินข้าวอีกแล้วนะคะมีอาหารนะคะ นะคะมีลาบมี แม่ฮันนี่มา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  กินข้าวกินข้าวอีกแล้ว
ไปดูฝั่งด้านนู้นนะ
มาเด้อมาเด้อ กินข้าวกันเด้อ นี่มีน้ำ
เอาของฝาก จาก ผู้ใหญ่ใจดี ไปให้
มีผักเยอะแยะเลย
ในโพธิ
จะได้ถุงเอาไว้ใส่ของก็ได้อยู่
อันขยะเอาไปทิ้มทั้งปุ่นเขาจัง
มาค่ะ
สบาย ขยะอัน เขาเอาก็เอาทั้งปุ่น
มามามา
เอากินไหม
มากินสักก้อนนี่
คนกินนมมาแล้วเมื่อกี้นี่คนกินยากแก้วคน ปวดสิ มันเป็นอะไร มันโยกเยก
มาเด้อมาเด้อ FC
ฟันมันโยกเยก
ชวนแล้วเด้อ
เหงือกมัน ฟันมันไม่เท่ากันซะแล้วมันกินอะไรก็ลำบาก
มากินพร้อมกันก่อนหนูนะ
เดี๋ยวขอทอดน้ำแข็งก็แป๊บนึง
แม่งมันไหล
ยังเหลือหน่อยนะ
และเดี๋ยวบอกว่าคุณสดจ้า ให้หัวใจมาหนึ่งดวงครับ สองดวงครับผม กุ้งกุ้งบอกสวัสดีครับคุณกาญจนานะครับ
กินข้าวเช้าข้าวเที่ยง
PSM บอกว่าดีจ้าคุณกาญจนานะครับ
รวมกันเลย
ให้หัวใจมาสองดวงครับขอบคุณครับ
นี่นะมันข้าวบ่ายแล้ว
ข้าวบ่ายข้าวเย็นใช่ไหม
กุ้งกุ้งบอกสวัสดีครับคุณกนกพร
หิว
ให้หัวใจมาหนึ่งดวงครับ
หิวเมื่อไหร่ก็กิน
กินกินเสร็จแล้วก็นอน
PSM บอกว่าดีจ้าคุณกนกพร ให้หัวใจมาสองดวงครับผม
นอนตื่นแล้ว กิน
เอดีบอกว่าสวัสดีครับคุณออเอดิน ให้ดอกกุหลาบมาหนึ่งดอกครับผม
วันนี้ง่วง จนได้นอน
PSM บอกว่าดีจากคุณเหมือนฝันนะครับ ให้หัวใจมาสองดวงครับ
มาเด้อมาเด้อ
พีภาษาบอกว่าสวัสดีครับคุณ PSM นะครับ
ป้าไทยบ้านมาเด้อฝั่งโน้นมากินข้าว
ให้ดอกทานตะวันมาหนึ่งดอกครับผม
กินข้าวอีกแล้วเด้อ
PSM บอกว่าดีจ้าพี่สมรมีนา
ไม่ใช่อืม
ให้หัวใจมาสองดวงครับขอบคุณ
โอ้ อืม
PSM บอกว่าดีจ้าน้องออยนะครับ
ขายไร้ปลาเลยขายตั้งแต่เช้า
ให้หัวใจมาสองดวงครับ กุ้งกุ้งบอกว่าสวัสดีครับคุณ PAN นะครับ คุณแพมนะครับ
แมลงวันมันเยอะนะคะ
ส่งดอกไม้มาหนึ่งดอกครับผม PSM บอกว่าดีจ้าคุณโสพลให้หัวใจพลังบวกให้หัวใจมาสองดวงครับขอบคุณครับ PSM บอกว่าดีจ้าพี่สวายนะครับ ให้หัวใจมาสามดวงครับขอบคุณครับ
ยายมันมีเห็นนิกกี้ว่าซั่น โอ้ย ถ่ายให้เบิ่งอยู่ซั่นนะ
เมื่อกี้ก็นอนอยู่นี่เด้อเมื่อกี้นี่
เลย
พูดบ่
อืม พี่จอบอกกิน
จอเราไปกินว่างหันเด้
เนี่ย
กับพี่ฮันนี่ขอบคุณคุณพี่ละออนะคะ น่าเอากาแฟได้ตื่นเต้นตื่นจากการนอน จะได้ตื่นจากการนอน ลูกข่อยก็ได้กินข้าวอยู่ มัดมือ เขาก็กินก็เล่น ตื่นขึ้นมาจะเอาปลากระป๋องให้มันกิน
ต้มยังเป็นอย่างนี้นะ
โอ้
ซื้อไก่อบโอ่งให้มันมันแรงนี่นะ
ต้มเสร็จ ฮะ
ซื้อไก่อบโอ่งให้มันมันแรง ไม่ละ20 บาทนะไม่ละ10 บาท
มาเฮียนี่มา
เหลือผัก
กินแล้วนะ
อันกินข้าวไก่เด้เนี่ยสองนุ่มนี่ สองมือแล้วเพิ่นได้เงินมาแต่ไสบุ
อืม
เพิ่นพากันกินข้าวไก่
แต่ว่านักหยังเนื้อกะ เนื้อแต่มัน
อืม
ไป
สองคนนี่ล่ะสองนุ่มนี่ล่ะพากันกินข้าวไก่
แมงกะพรูกับอันนั้นบ่
อืม
นี่กับผู้กับตัว
โอ้โหแมงตะปูเลี้ยง
อืม
แมงตะปูเลี้ยงนั่นน่ะ
กินข้าว เต้าง้อยทั้งเช้าทั้งแลง
นั่นละ แมงกะพรูเพิ่นก็ไข่แน่เด้
อืม
เออเดี๋ยวนี้เพิ่นก็จะสิไปหาไผเด้ไผก็บ่หัวซาเพิ่นเด้ เพิ่นก็เลยมาหาพี่โต้เด้ เออ พี่โต้ก็บ่ค่อยสิเว้าหยังพี่โต้ก็ได้
อืม ร้อน
ก็เลยไป
เออเข้ากันได้
อย่างแล้ว
กันได้บัดนี้
อยู่
มันก็เลยไป
มีแต่พี่ต้อไปขอกินน้องแล้วพี่ต้อ
เฮ้ยอย่าว่าไปอย่าว่าไปอย่าว่าไป
อืม
อย่าพูด
พี่มีแต่น้องเลี้ยงมีแต่น้องเลี้ยง
ออกไปดิ
พี่ต้อบ่มีเงินเลี้ยง
เอ้
บ่มีเงินเลี้ยงก็บ่ใช่ปัญหาดอกเพียงแต่
ยยาย
อืม
ว่าเราบ่ได้เว้าจักหรอกจักหรอก
แมงสะพูน
เพิ่นหันเราเว้าเนาะๆแยะๆ
แมงสะพูนเป็นคน บ่แพงแนวกินเด้
บ่แพง
ว่าแต่
บ่แพงแต่ว่าถ้ามันคิดนะ แต่มันบ่คิดมันก็บ่ฮู้เมื่อ
อืม
ลางเทื่อมันก็บ่ฮู้เมื่อหยังจักอย่างหั้นนะ
อืม
ที่เขาอัน
แต่ว่าอันนี้มันคือมีแต่แบบนี้แท้ เออบ่มี
เอาไขมันต้มบ่
อืม
ไม่หยัง
อันต้มนี่แล้ว
ต้มไขมัน
ต้ม
แต่ละโอ้
รับกับอันนั่นหลายโพดปัน
อืม นี่แหละเนาะอืม
ข้าวคั่วหลายโพดบ่
เขาคั่วหลาย
ลาบกระจังหยังนี่
เห็นกาแฟแล้ว
แต่ว่ามันหลายจนกินสองคนก็บ่หมด
เห็นกาแฟแล้วก็เจ็บปวดหัวใจ
ไปกินฮอดเตาง้อยพุ่นว่าพี่ต่อ ไปซื้อฮอดเตาง้อยพุ่นว่า
ได้ยินบ่ เห็นกาแฟแล้วก็เจ็บปวดหัวใจ
เอ้า แนวกินข่อยก็มีได้อล่ะแม่ทิน แนวกินข่อยแซ่บ
กินแล้วเว้าบ่เซาได้บาดนี้
ดูว่ากี
หมู่สิบุกนำได้บาด
มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อค่ะ แซ่บหลายแซ่บหลาย กินน้ำก่อน มาเด้อกินข้าวไปกินน้ำไปเนาะ แม่งก็เยอะเยอะ
เนี่ยกินข่อยแซ่บขี้แตกเลย บ่แซ่บธรรมดา
หืม
แซ่บขี้แตกขี้แตกเลย
ของเจ้านะมีแต่แนวเป็นพัก
อืม
ก็ขอมักแบบนี้เนาะ
มักผัก
ก็มักผักเนี่ย
ก็กินได้แกนไม่มีปลากระป๋อง
มักผักกินผักมันจะค่อยรับย่อยดี ร่างกายจะบ่อืด จะย่อย ธรรมศาสตร์สั่งมาให้เราเป็นสัตว์กินผักบ่ให้เป็นสัตว์กินเนื้อ
หมนุษย์เป็นคนกิน มนุษย์เป็นกินได้ทุกอย่าง
โอ้ยจะมันยากอย่างน้ำเขาบุญก็ได้
อืม
จักอีหยังบุ
น้อยาย
มันเยอะมันเยอะ
กูได้หาแนวรวมเนาะยายว่าซั่น
แนวรวมอีหยังก็บ่ได้เป็นแนวรวมน้ำเจ้าข่อยสิให้เจ้าตื่มซ้ำ
<laughs>
จะสิมันเนี่ยอีเนาะยายก็
มาเด้
ขายน้ำแล้วก็มากินข้าวเด้อค่ะขอบคุณคุณละออมากนะคะ
อ ได้ขายน้ำแล้วก็ได้กินข้าวนะคะ
อืม
สวัสดีนะคะนี่ค่ะกินข้าวบ่ายเด้อเนี่ย
บ๊ายบาย
สวัสดีนะคะอย่างกับนี่สีกกอกนะคะ
ข้าวบ่ายนะครับไม่ใช่ข้าวเที่ยง
ไม่ใช่ข้าว
จ้าเขาอีหยัง
เที่ยงเด้อข้าวบ่ายเด้อค่ะนะ
ข้าวเที่ยงกับข้าวบ่ายข้าวเดียวกันเนาะ
หิวเมื่อไหร่ก็กิน
อันนี้มันห่อนหลายมันจนว่า มันเหลือเออเลยบ่
อยู่เมื่อไหร่ก็กินนะ โทรศัพท์นอก
มันห่อนหลายมันข้าง
ออนไลน์โทรศัพท์ข้าง มาเด้อเสือพาไปเด้อเจ๊สมอนมาเด้อเจ๊บอกเจ๊สมอนมาเอาน้ำเด้อ
อันเจ้าว่าจะสิบอกน้ำรดน้ำมาให้ข่อยก็คือบ่บอกจะคือน้ำข่อยสิเบิดกินแล้วเด้อ
โอ้ เบอร์16นะพี่นี่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเพชรสมรทีวีด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม
เราออกมามือละ 2-3 ถัง เราไม่ได้เอามาหลายให้พี่ให้ป้าซ้อแล้วก็เบิด
เข้าไปชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับผม
เอา
ต้อง ข่อยบอกเราแล้วมื้อนั้นข่อยก็บอกเราแล้วว่าให้มาเพื่อทั้งนี้นำ
อืม
เราว่าแล้วเดี๋ยวเอามามือละ2-3ถังนึง
เราบ่ได้เอามาหลาย
บ่ได้เอามาหลายต้องคุยกับเราอีกเทื่อนึง
@PSM นะครับ ดีจ้าคุณโสพลนะครับ
คุยกับเราอีกเทื่อนึงว่า
@PSM บอกว่าดีจ้าพี่สวายนะครับ
เราสิได้เอามาเพื่อบ่นะ
ให้หัวใจมา3ดวงครับ
บ่อันถ้าว่ามันยากก็บ่เป็นหยังดอกสิได้ซื้ออัน
@PSM บอกดีจ้าทำดีได้ดี ให้หัวใจพลังบวกให้หัวใจมา3 ดวง2
กระป๋องอัน 5ลิตรนั่น
เนาะ
ดวงครับ
มาแล้วก็ไปกรอกเอา
อืม
@EB ทากะบอกสวัสดีคุณสวายนะครับ
เพิ่นบรรทุกมาบ่ได้หลาย
@PSM บอกว่าดีจ้าคุณบุบีนะครับ
มันบรรทุกน้ำแข็งเนาะ
@PSM
เบอร์
สำหรับคลิปนี้ก็
16
สู้ๆมา
ขอบคุณมากๆค่ะกินข้าวนะคะ
PSM ก็ให้หัวใจ
สวัสดีนะคะ
ดวง
อย่าว่าบ่ส่วนบ่เอิ้นเด้อค่ะเอิ้นกินข้าวกินข้าวค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
เรื่องเด้อ
บางคน
สวัสดีค่ะ
ขาย